สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้มาพบกับ teacher นะคะ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์ วันนี้ teacher จะพานักเรียนมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องการจับตัวของดินค่ะ เนื้อดินเป็นผลมาจากการรวมตัวกันของชิ้นส่วนเล็กๆ ที่เราเรียกกันว่าอนุภาคของดินค่ะ อนุภาคของดินจะมีขนาดที่ไม่เท่ากันนะคะ แบ่งออกได้เป็นสามกลุ่มคือ หนึ่ง ขนาดใหญ่ เรียกว่าอนุภาคขนาดทราย สอง ขนาดกลาง เรียกว่าอนุภาคขนาดทรายแป้งหรือดินร่วนค่ะ และ สาม ขนาดเล็ก เรียกว่าอนุภาคขนาดดินเหนียวค่ะ เรามาดูกลุ่มที่หนึ่งกันก่อนเลยนะคะ กลุ่มของดินทรายค่ะ หมายถึงกลุ่มเนื้อดินที่มีอนุภาคขนาดเป็นทราย เป็นองค์ประกอบอยู่มากกว่าร้อยละแปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ โดยอนุภาพจะเกาะตัวกันอย่างหลวมๆและมองเห็นเป็นเม็ดเดี่ยวๆได้ค่ะ ความรู้สึกเมื่อสัมผัสดินทราย นักเรียนเคยเล่นดินทรายกันไหมเอ่ย ความรู้สึกเมื่อเราเล่นดินทรายนะคะ เราจะรู้สึกสากมือค่ะ แต่เมื่อลองกำดินที่แห้งนี้ไว้ในอุ้งมือแล้วคายดินออก ดินก็จะแตกออกจากกันได้อย่างง่ายดาย แต่ถ้ากำดินที่อยู่ในสภาพชื้น จะสามารถทำให้เป็นก้อนหลวมๆได้ แต่พอสัมผัสก็จะแตกออกจากกันทันทีค่ะ กลุ่มที่สอง กลุ่มดินร่วนนะคะ ประกอบไปด้วยอนุภาคขนาดทรายแป้ง และดินเหนียวในปริมาณที่ใกล้เคียงกัน ดินร่วนเป็นดินที่มีเนื้อดิน ค่อนข้างที่จะละเอียดนุ่มมือ ในสภาพดินแห้งนะคะ จะจับกันเป็นก้อนแข็งพอประมาณ แต่ในสภาพดินชื้น ดินจะยืดหยุ่นได้บ้างค่ะ ความรู้สึกเมื่อสัมผัสดินร่วนนะคะ เราจะรู้สึกว่านุ่มมือค่ะ แต่อาจจะรู้สึกสากมืออยู่บ้างเล็กน้อย แต่เมื่อกำดินให้แน่นในฝ่ามือแล้วคลายมือออก ดินจะจับกันเป็นก้อนไม่แตกออกจากกันค่ะ กลุ่มที่สาม กลุ่มของดินเหนียว กลุ่มของดินเหนียวนี้ประกอบไปด้วยอนุภาคขนาดดินเหนียวตั้งแต่ร้อยละสี่สิบขึ้นไป เป็นดินที่มีเนื้อละเอียดสามารถปั้นได้ค่ะ ความรู้สึกเมื่อสัมผัสดินเหนียวนะคะ ดินเหนียวถ้าในสภาพดินแห้งจะเกาะตัวกันเป็นก้อนแข็ง และเมื่อเปียกน้ำจะมีความยืดหยุ่นสามารถปั้นเป็นก้อนหรือคลึงเป็นเส้นยาวได้ค่ะ และดินเหนียวจะมีลักษณะที่เหนียวติดมือเราได้ค่ะ สรุปเรื่องการจับตัวกันเป็นก้อนของดิน ดินทรายเป็นดินที่มีอนุภาพเนื้อดินที่ใหญ่ที่สุด รองลงมาคือดินร่วนและดินเหนียวค่ะ จากการที่ดินทรายมีอนุภาพเนื้อดินที่ใหญ่ที่สุดนะคะ เพราะฉะนั้นดินทรายจึงไม่สามารถจับตัวกันเป็นก้อนได้นาน เหมือนอย่างดินร่วนและดินเหนียวค่ะ ช่วงถามตอบ เนื้อดินเป็นผลมาจากการรวมตัวกันของชิ้นส่วนเล็กๆที่เราเรียกว่าอะไร คำตอบก็คืออนุภาพของดินค่ะ อนุภาคของดินมีขนาดเท่ากันหรือไม่ คำตอบก็คืออนุภาคของดินมีขนาดที่ไม่เท่ากันค่ะ Topic การจับตัวของดิน ค่ะวันนี้นะคะ teacher ก็มีแบบฝึกหัดมาให้นักเรียนได้ทำกันทั้งหมด สาม ข้อ คำสั่งก็คือจงตอบคำถามต่อไปนี้ โดยที่นักเรียนไม่ต้องเขียนโจทย์นะคะ ให้นักเรียนใส่ดอฮาร์ดแล้วตามด้วยคำตอบของนักเรียนได้เลยค่ะ ถ้าพร้อมแล้วลงมือทำได้เลยค่ะ และถ้านักเรียนคนไหนทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อย่าลืม underline one line แล้วก็ถ่ายรูปส่งเข้ามาที่อัลบั้มของห้องตัวเองนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคาบหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย